โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เขาตีกันอยู่
เสียงเด็กที่ไหนวะ
ลงไปวันที่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ดีนะ
ไปลงไปดิ
ลุงเปรมดีนะดู วันนี้นะ
เจ้ามาใครอะ
เด็กที่ไหนวะ
มาใช่ปะ
พี่ซิมดี
ลุงเอาปืนขึ้นมาลอยยิงให้หน่อยแค่คนเดียวพอ
คิดถึงมิเกียวอะมิเกียวไปไหนวะ
วันดีนะดู ดีนะพี่มาด้าดูสนดีนะ
สวัสดีครับมาโชว์
ลุงบ้านเคนดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกล
พี่สนุดโดดีนะ
สวัสดีครับพี่เกล
สนุดเดอร์เหรอ
เอ้าตายเลย
ไอเกลมันได้เกลเอ้ย
เอาไอโจมึงต่อยน้องตายเลยเฮีย
เกลน้องรัก
โจโจโจ
ว่าไงพี่
เตรียมเตรียมเตรียม
ไม่คนเดียวพี่ก็พี่คนเดียวไงให้แมนก็พอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยไอ้ไอ้ เกลขึ้นมานี่เกลเกลมานี่เกลเกลเกล
ไม่โดนช่วยด้วย
เกลขึ้นมาขึ้นมาคุยกับพี่ดิ ไหนไหนอัปเดตดิอัปเดตอัปเดตดิกี่คนละกี่คนละมาคอนเทนเนอร์นี้มานี่มานี่ มานี่มานี่
มีเท่าเดิมมีสอง
ไหนไหน
เดิมมี
เราที่แล้วสี่ไม่ใช่หรอ สองคนนี้มีใครบ้างชื่อชื่อชื่อ
บีซีกับโดเดอร์
เหี้ยแก๊งใหญ่ขนาดนั้นนะมึง
กับพี่โนแล้วไงแล้วก็
ทำไมอ่ะมันทำไมไม่คุยอ่ะ
ไม่ได้คุยแล้ว หนู
ชื่ออะไรบ้างสองคนชื่ออะไรคน
ก็พี่ดิตี้กับพี่เลียว
ไอ้ไอ้ไอ้หัวฟ้าที่พาไปเจอวันนั้นน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
อีกแกอีกคนนึงใครนะ
พี่ดิตี้
จีจี้ผู้หญิงเหรอ
ดิตี้
ใครนะ
ดิตี้
นิดนี่คนที่อะไรชื่อนิดนี่ไว้สัตว์
ดูบีซีสู้ดิตี้
นิดนี่
พี่ลิตี้
ลิซซี่
ไม่ใช่ ยอใหญ่
ยอใหญ่คือเฮียอะไรเฮียอะไรคือยอใหญ่
ดอใหญ่
ยอใหญ่ อะไรคือยอใหญ่วะ
ดอไหนนะ
ฮะ
แล้วเขาจะบุกขึ้นมาแล้วฆ่าทำไม
นี่มึงพูดได้จะจัดสิ
โอ้โหมันจะวงไหน พี่ดิตี้พี่ดิตี้อยู่บีซี
พิมพ์มาดิพิมพ์มาดิพิมพ์มา
หน่อยโจเดี๋ยวพี่ขยับรถแป๊บ
สองสามห้าหกห้า พิมพ์ลงทวิตดีกว่าพี่ขวางโทรศัพท์มาได้พี่ต้องรอยิง พิมพ์ลงทวิตอะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดียวเห็น
มึงก็ปลอมชื่อทวิตสิ
ไม่เอามีรูปอยู่
มึงก็ถ่ายรูปไปสิเกล
ไม่เอามันช้า
เหี้ย ปวดหัว
ดิดดี้
ไข่ไว้เหี้ยซิซี่ซิซี่มึงเนี่ย
บอกว่าดิดดี้แล้วดิดดี้ดิ
มึงพูดอะไรไม่ชัด โอ้โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
มามาหมูหมูด้วยนะ
โอ้ โอ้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 พี่รู้พี่รู้เรื่องแล้วพี่รู้เรื่องแล้วโอ้โอ้โอ้เกลโง่ขาโอ้โอ้โอ้ พอแล้วพอแล้วเลิกร้อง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 พี่รู้เรื่องละโอเคโอ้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  เร็วเร็วเร็วสำลิงกิงกล้องเร็วเกล เร็ว เร็ว
ร้องแปลว่าหมูฟังก่อนแม่น้ำหมูนอน
ขอทีนึง
ท่องฮูดอ่ะ
ขอทีนึงพี่ขอที่พูดใหม่เมื่อกี้ทีนึง
ร้องเพลงให้หมูฟังท่อนฮุดท่อนหนึ่ง
ได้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  พี่ไปฟังคนร้องเพลงนี้มา
ร้องเพลงอะไร
อยากฟังอยากฟังแนวไหน
มาฟังแนวแนวตั้ง
แนวตั้งไม่ใช่เฮ้เป็นตาตลกแล้วเราเนี่ยแม่ตลกแต่เด็กเลยนะ แป๊บนึง
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องฆ่าเราสับสับ
ลิกกี้โอเคไหมลิกกี้ถูกไหมลิกกี้อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวพี่ร้องเพลง บี จี ให้ฟังดีกว่าเอาปะ ฟังว่าเพลง บี จี ฟังวะ
ฟัน
หวัดดียังเนี่ย
หวัดดีนะลุงเปง
ข้าวกินหน่อยดิ
กระเป๋าอะไรนะดู
นี่แอบให้ดิแอบให้แอบแอบให้ดิแอบให้แอบให้น้าอยู่เดี๋ยวโดนด่านะมึง
มันมันแอบได้เหรอในนี้อ่ะ
เอาแอบได้ดิเขาไม่รู้แล้วใครให้ใคร กระเป๋าสามศูนย์แปด เออ
พี่โจเพลงหนูนะ
เออ
ท่อนฮูดอ่ะ
ท่อนฮูดคืออะไรอ่ะท่อนฮูด
แบ็คฮูสไงพี่ไอเกียวมันอยากฟังสลัน
อ๋อ แบ็คฮูดไลกาจี
ท่อนฮูด เร็วเร็วเลย ไหนอ่ะ
แบบเฮ้ย
โทษที โทษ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  ซ้อมท่าปาดอยู่ไม่ใช่เรื่องปาด
หนูเจ็บเลยดู
โอ้ย อ่อนแอขึ้นเยอะนะ
เผ็ดเลยไหม
ถ้ามีความรักแล้วมันอ่อนแอเลิกมีดีกว่า
อืมนี่ขนาดมีทั้งสองคนนะยังไม่แข็งแรงเลยเฮีย ไปหาเพิ่มไปถ้ายังก่อนไหนไปหาเพิ่ม
เลิกหลอกเลิกหลอกคนอื่นได้แล้วไป เลิกคุยกับเขาให้หมด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าแผนนี้เกลไม่จบนะเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ชื่อสองคนนั้นลงทวิตแล้วบอกว่าไอ้เกลคุยสอน
ยา เขาอยู่
แปลข้าวมาพี่สี่จาน
หนูพูดกับเขาตั้งนานพี่จะมาตัดความสัมพันธ์
ใช่เดี๋ยวพี่ตัด
ใครวะชื่ออะไรโจชื่ออะไรชื่ออะไร
ไอ้ให้
ชื่อนะ
ตังไปเอาที่ร้านก็ได้ครับ
ทางซ้ายมือนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
ไปไปลุงลุงลุงพี่มันโถ
พี่กี้
นี่ไปแอบในนี่แอบในนี่แอบในนี่
เกลเร็ว
เอาข้าวใช่ไหม
ๆใช่
กระเป๋า
สองสี่เก้าสองสี่เก้า
เกลไปหลอกเดียวทำไมไอเดียวก็นิสัยดีให้เงินวันละให้ข้าวกินวันละเป็นตั้งหลายจาน
โอ้โหโอ้โหกูขอสี่ให้กูหนึ่งไม่เป็นไรน้องรักอย่างไรก็ให้
คิดดูดิมันบอกว่าไอเดียวให้ข้าวกินวันละวันละห้าหมื่น
โอ้โห
หนูไม่ได้หรอก
ใช่มึงไม่ได้หลอกอยู่แล้วมึงไม่ได้หลอกอยู่แล้วเกลมึงเป็นผู้หญิง
หนูไม่ใช่ผีหนูจะหลอกได้ไง
เหี้ยก็ผีอีกบอกให้ ผียังไม่คุยซ้อนอ่ะ
เกลเกลเกลลุกดิเกลลุกดิลุกดิ ลุกดิเกล โจโจยืน
ขึ้นมึงทำไม ครับพี่
โจโจยืนนี่ยืนนี่
เฮ้ยน้องหนูน้องหนูร้องเพลงนี่สี่ทุ่ม
ขึ้น อยู่เฉยอยู่เฉยยืนงั้น
ดูแล้ว
หมัดบูทรู้จักปะหมัดบูทอะปากดีนะ
ทำได้ไงอ่ะ
ประชดมันประชดพี่มันไม่ไม่มันประชดพี่มันประชดพี่พี่เปรมมันพูดว่าทำได้ไงเสียงประชด
มันเอามาซ้องเลย ลุงแล้วเขาจะปั๊มขึ้นมาแล้วก็ฆ่า
อยากรู้ป่ะลองลองลองเดินไปถามพี่เฉินดิอยากรู้ว่าลองเดินไปถามพี่เฉินดิ
เออนี่ลุงทำให้ดู
งูอ่ะ
อยากอยากรู้ป่ะเราเดี๋ยวให้ไปทำแบบนี้กับบีจีป่ะล่ะเกล
เอาอ่ะ
เอาใช่ไหมโอเค
ตำรวจไม่จับเหรอ
ทำไมโง่อย่างนี้ล่ะ
ตำรวจกับหมอเขาไม่มาช่วยเหรอ
อันนี้นี่มันเป็นไงนี่หนูอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวลุงทำให้ดู
ไม่เอาลูก โย
เอาลองทำให้ดูไง
รู้ยังรู้ยังเนี่ย
เออ
ไม่เอาแล้ว
ถ้าเรายืนอยู่แค่นี้แล้วพี่แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะ
รวมกันหมดแล้ว ขยับได้อะ
ขยับ
ไม่ได้
ต่อยได้
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยต่อยกับเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
คว้าอาวุธไม่ได้แต่ว่า โอ้หนูพัดอาวุธไม่ได้
เอ้ามึงเอามันไม่ได้มึงต่อยได้ไง
ไม่รู้มัน
แต่ลองต่อยเจอดิ ต่อยโจต่อยกูอีก ไหนควางควางได้ยัง
ไม่ได้มันต้องดอมอ หนูเคยเป็น
เข้าได้
พี่ไปกดอะไรตัดนะลองตัดก่อนปะ
เอฟ ห้า นี่ตัดทั้งหมดดิโจ
ไอ้เกลมานี่ กระโดดด้วยทีนึงอย่ากระโดดลงนะกูว่าแล้วอ๋อโอเคยังฉลาดอยู่
ไม่ได้พวกนี้ไม่ได้
ได้ปะเกล
ไม่ได้ควันไม่ได้
ก็ไม่ต้องควักหรอกก็ไม่ต้องทำร้ายใครเว้ย
ไม่กูถามก่อนมึงเอาอาวุธเข้าช่องยัง
เอาแล้ว
ยังผมว่ายังลองกดอันอื่นได้ปะกดอันอื่นได้ปะ แบบเพนอะไรพวกใน เอ อี ดี อะลองดูดิ
เพน เพนตดได้
นั่นแหละชัดมึงไม่ได้อาวุธเข้าช่องไอ้เกล
เอาแล้วเนี่ย เนี่ย
เอาเอาออกใส่ใหม่
เอาใส่
เฮ้ย เสียงดัง
เอาออกใส่ใหม่ ไม่ได้
เออก็ไม่ต้องควักหรอกจะไปทำร้ายใครทั้งหนาวะ แค่คุยสองคนนี้ก็ทำร้ายจิตใจเขามากพอละ
โอ้ย
ไอ้คนชั่วไอ้คนบาป เลี้ยวแต่เด็ก
ลุงจะบอกเขาให้หมดมึงจะได้เสีย
จะแฉให้หมดไอ้เหี้ย
เออ
อย่า แค่นี้หนูก็จะไม่มีใครทุยตะหมูแล้วนะ
ไม่แปลกหรอกที่ซินเขาไม่อยากคุยกับมึง
โอ้
สมหน้ามึง ร้องดิอันนี้ร้องกูไม่โอ๋เลยอะ
ประสบการณ์จะสอนให้เองเติบโตเว้ยเกล
มันไม่โตหรอก ไอเนี่ยไอเด็กเนี่ย
ตายดีกว่ามั้งพี่ <laughs> ให้มันตายไหม
เออ
เอ้า
เขาไม่ครบเขาก็ไม่เล่นอ่ะผมเลยแบบ ไม่รู้จะทำไงนะผมก็ต้องใช้วิธีการอย่างเงี้ยดึงให้เขาอยู่อ่ะ ไม่ครบเขาก็ไม่เล่นไม่ครบก็ไม่เล่นอ่ะคือแบบไม่รู้ผมไม่รู้ทำไงแล้วปัญหาคือแบบให้ผมอุ้มอย่างเงี้ยอุ้มจนครบโควต้าพอเหมือนกับเหมือนกับพูดตรงนะถ้าถามผมมาจากจากที่ผมคิดผมไม่รู้ผมคิดมากไปนะมากไปหรือเปล่านะแต่สไตล์เขามาทำให้ผมคิดแบบเนี้ย คือเหมือนพอเขารู้ว่าแบบ ถ้าเกิดแบบเอ้ยคนเขาไม่ครบหรือว่าเขาส่งคนเนี่ยมาเศษๆพอรู้ว่าตอนนี้มันสี่สิบห้าล้านแล้วสูญเสีย ถ้าเกิดแบบโดนอุ้มอีกอาวุธหายอีกเดี๋ยวงอมอีกอ่าโอเคก็เลยเอาปล่อยเอาพวกบูแดงให้ผมอุ้ม เวลาผมอุ้มบูแดงเศษเล็กเศษเล็กเศษน้อยมันอุ้มต่อมันไม่หายอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วก็ปล่อยเนี่ยออกมาจะเศษจะเศษจะสองตัวสองตัว
ไอเกลด่า
แต่ที่นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ไอ้ผมว่า
พี่เฉินคือพี่เฉินเขาจะสื่อกับน้าว่าแบบว่าเรียกว่าอะไรแบบ ใช้คำพูดยังไงด้วยเห็นใช้คำพูดแรงไปก็ไม่ดีเอาเป็นว่าผมไม่พูดดีกว่า
เอามึงไหนไหนไหนขอขอขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
อยู่แล้วไม่ต้องหรอกมันก็เข้าใจในคำพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแรงไปอีก
ไหนขอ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 อยากได้ยินเปม
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอากูกูก็ไม่เอามึงไอ้สัตว์
อ้าว
ไม่ใช่มันถึงว่าไม่เอามันถึงไม่พูดครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ครับนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยขอขอกระซิบก็ได้กระซิบกูอ่ะ
ไม่เอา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 นะ
เออมาเอาพวกเราออกนี่เหรอเสียเวลา
ไปละพี่ไปละเกล
เชี่ย
ไอเกล ดูแลตัวเองด้วย
สู้ๆนะพี่ชาย
โจเร็ว
เราออกไหม